ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์แบงค์จัดให้
วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้ อัด สี่เจ็ด เจาะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ห้า เจ็ดสาม เจ็ดห้า และ เจ็ดหก ชุด สาม ตัว สี่หนึ่งห้า และ เจ็ดสามหก
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์แบงค์จัดให้
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ